สวัสดีครับ ผมฝาง CPUMe ครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาประกอบคอมพิวเตอร์ที่เรียกได้ว่าในปัจจุบันนี้นะครับราคาเนี่ยค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งตัวมือหนึ่งแล้วก็ของมือสองนะครับแต่ว่าของที่ผมนำมาประกอบในคลิปนี้นะครับส่วนมากเนี่ยมันก็จะเป็นของมือสองนะครับแล้วก็มีของมือหนึ่งนิดหน่อยนะครับประมาณสองชิ้นเดี๋ยวผมจะมาเฉลยตอนท้ายนะครับว่าของแต่ละชิ้นเนี่ยมันราคาเท่าไหร่แล้วก็ของชิ้นไหนเป็นมือหนึ่งแล้วก็มือสองเดี๋ยวเรามาดูก่อนนะครับว่าของแต่ละชิ้นของผมเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับชิ้นแรกนะครับที่ผมเลือกใช้ก็จะเป็นเคสครับเคสเนี่ยจะเป็นของตัว Cougar Dark Barder เอ็กซ์ ห้า ครับตัวนี้เป็นสีขาวด้วยนะครับผมชอบมากเลยนะครับ ซี พี ยู ครับผมก็เลือกใช้เป็นของตัว Ryzen เจ็ด ห้าแปดศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ นะครับเมนบอร์ดผมก็ใช้ของตัว ASRock บี ห้าห้าศูนย์ Pro สี่ ครับส่วนของ แรมนะครับผมก็เลือกใช้ของ Corsair Vengeance แอล อี ดี ครับตัวนี้เป็นไฟสีแดงเนาะแล้วก็ สิบหก กิกนะครับการ์ดจอครับผมก็ใช้ของ เอ็ม เอส ไอ RTX สามศูนย์หกศูนย์ Ti ครับนี่ตัวแรงเลยนะครับราคาก็โคตรคุ้มครับ Power Supply ครับผมก็ใช้ของ Corsair ซี เอ็กซ์ เจ็ดห้าศูนย์ เอ็ม นะครับนี่เป็น Modular ด้วยสุดท้ายครับก็จะเป็นตัวชุดน้ำครับก็จะเป็นของ Thermaltake ครับเป็นสีขาวก็จะเข้ากับเคสเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาประกอบกันดีกว่าครับนี่
Okay.
ขั้นตอนแรกเดี๋ยวเราก็เอาตัวเคสนะครับออกมาจากกล่องกันก่อนนะครับ โอเคนี่ค่อยๆออกมานะครับเคสเนี่ยมันเป็นกระจกเนาะเดี๋ยวถ้าเราเอาออกมาแรงเดี๋ยวมันจะแตกได้นะครับ นี่ครับ ออกมาแล้ว นี่ นี่ครับเดี๋ยวผมให้ดูก่อนมันก็เป็นสีขาวนะครับก็ค่อนข้างที่จะถูกใจผมเลยนะครับผมก็ชอบสีขาวอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับ ทีนี้นะครับผมก็จะเอา ซี พี ยู นะครับแล้วก็แรมเนี่ยมาใส่ในเมนบอร์ดนะครับเพราะว่าผมสะดวกที่จะเอาสองอย่างนี้เนี่ยมาใส่ก่อนเนาะก่อนที่จะเอาไปประกอบใส่ในเคสนะครับนี่ครับก็จะเป็นตัว ซี พี ยู Ryzen เจ็ด ห้าแปดศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ นะครับก่อนใส่ก็ดูดีๆนะครับมันจะมีลูกศรชี้อยู่นะครับทั้งในตัว ซี พี ยู แล้วก็เมนบอร์ดเลยนะครับก็ดูลูกศรให้ตรงเนาะแล้วก็วางใส่เลยนะครับก็ระวังด้วยนะครับ ซี พี ยู เจนนี้ขามันยังอยู่ที่ตัว ซี พี ยู อยู่เนาะ นี่ก็ระวังด้วยนะครับแล้วก็แรมนะครับแรมก็แกะมาเลยนะครับแล้วก็ดูตรงเขี้ยวแรมให้ดีครับว่ามันอยู่ฝั่งไหนเนาะอย่าใส่ผิดนะครับเดี๋ยวถ้าใส่ผิดเดี๋ยวมันหักได้นะครับ แล้วก็ดูด้วยนะครับว่าช่องแรมเนี่ยมันอยู่ช่องไหนเนาะ ถ้าเป็นตัวเมนบอร์ดใหญ่แบบนี้นะครับช่องแรมมันก็จะใส่ได้ถึงสี่ตัวเลยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาเอาเมนบอร์ดนะครับมาประกอบลงเคสนะครับก่อนอื่นเราก็ต้องเอาฝาเคสทั้งสองด้านออกก่อนนะครับแบบนี้เลยนะครับก็ระวังด้วยนะครับมันเป็นกระจกและทีนี้เราก็จะเอาตัว Back ไอ โอ Panel นะครับของตัวเมนบอร์ดเนี่ยมาใส่ด้านหลังตรงนี้นะครับแล้วก็นำเมนบอร์ดเนี่ยมาประกบลงให้มันตรงรูน็อตนะครับถ้ามันตรงรูน็อตละเราก็เอาไขควงเนี่ยขันน็อตมาขันได้เลยครับ ทีนี้นะครับผมก็จะเอา power supply นะครับมาประกอบใส่เคสของผมนะครับก่อนประกอบนะครับเราก็เตรียมสายต่างๆให้พร้อมก่อนนะครับเช่นพวกสายไฟ ซี พี ยู สายไฟการ์ดจอสายไฟเมนบอร์ดนะครับเราเตรียมเราเสียบให้พร้อมก่อนนะครับก่อนที่เราจะเอามาประกอบแล้วก็ขันน็อตใส่นะครับแล้วผมก็จะเอาตัวพัดลมดูดลมของเขาเนี่ยเอาไว้ด้านล่างนะครับให้มันดูดลมจากด้านล่างเนี่ยขึ้นมาแบบนี้นะครับ ส่วนของ เอส เอส ดี นะครับผมก็จะใช้แบบ SATA แบบนี้ไปก่อนนะครับเพราะว่าของที่ผมสั่งไปเนี่ยมันยังมาไม่ถึงนะครับโอเคไม่เป็นไรนะครับ
ขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาขายึดบล็อกน้ำนะครับ มาติดใส่นะครับ เราก็จะต้องสอดใส่ด้านหลังแบบนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นขายึดบล็อกน้ำ ซี พี ยู นะครับ พอเราสอดใส่ละ เราก็เอา จุกปิดของมันนะครับ มาขันใส่แบบนี้นะครับ ยึดให้มันแข็งแรงนะครับ โอเค นี่ครับก็เสร็จละ ทีนี้เราก็จะมาติดชุดน้ำกันนะครับของเรา เดี๋ยวเราต้องถอดฝาเคสออกก่อนนะครับ แล้วก็แผ่นกรองต่างๆเนาะ นี่อันนี้ก็จะเป็นชุดน้ำสองตอนของผมนะครับ สีขาวของ Thermaltake นะครับ ก็จะเข้ากับเคสพอดีเลยเนาะ ก็เป็นเคสสีขาวแบบนี้นะครับ สอดสายเก็บสายลงไปด้านหลังครับ แล้วก็ขันน็อต ยึด ให้แน่นครับ ก็ลองดูนะครับว่าเราจะติด ตัวหม้อน้ำเนี่ยตรงไหนนะครับ จะติดด้านบนก็ได้ หรือว่าจะติดด้านหน้าแบบนี้ก็ได้นะครับ ผมก็เลือกที่จะติดเป็นด้านหน้าแบบนี้นะครับ แล้วก็จะเอาพัดลมเนี่ยดูดลมจากด้านหน้าเข้าไปนะครับ นี่เมื่อขันน็อตเสร็จแล้วเราก็เอาที่กรองฝุ่นมาปิดเหมือนเดิมครับ แล้วก็เอาฝาเคสเนี่ยมาประกบปิดเข้าเหมือนเดิมครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยครับสำหรับการยึดชุดน้ำของเรา ก่อนที่เราจะเอาบล็อก ซี พี ยู มาติดนะครับ เราก็ใส่ซิลิโคนเข้าไปก่อนนะครับ เพราะอันนี้เป็นของมือสอง เขาก็เลยไม่มีซิลิโคนมาให้นะครับ นี่ใส่ค่อยๆใส่แล้วก็ปาดให้ทั่วเลยครับ นี่แบบนี้ ค่อยๆทำนะครับ เดี๋ยวมันเลอะ นี่เสร็จแล้วเราก็เอาบล็อก ซี พี ยู นะครับ มาเสียบใส่แบบนี้แล้วก็ขันน็อตยึดได้เลยครับ ค่อนข้างที่จะง่ายนะครับ ทำง่ายในขั้นตอนนี้ครับ ไม่ค่อยยากเท่าไหร่โอเค ก็เอาสายเก็บเข้าไปนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาใส่การ์ดจอกันนะครับ ของผมก็จะเป็นตัว RTX 3060 Ti ครับ ของ เอ็ม เอส ไอ ครับ เดี๋ยวแกะสักครู่นะครับ นี่ครับ ออกมาละ การ์ดตัวนี้นะครับ เขาก็จะใช้ไฟอยู่ทั้งหมดเนี่ย สิบสี่ พินครับ แล้วก็เตรียมสายไฟอะไรให้พร้อมด้วยนะครับ ก่อนที่เราจะประกอบ หน้าตาของมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับรอเลยนะครับ สำหรับหน้าตาของตัวการ์ดจอใบนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาประกอบลงเครื่องกันครับ นี่ก็ไม่ยากครับ ใช้ช่องสล็อตทั้งหมด สอง ช่องนะครับ นี่ก็เสียบลงไปนะครับ แล้วก็ขันน็อตยึดนะครับ เหมือนเดิมเลยนี่ครับ เดี๋ยวก็จะเสียบสายพัดลมนะครับ สายไฟต่างๆครับ ลงตัวเมนบอร์ด อันนี้ก็จะเป็นสายพัดลมนะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นสายของตัวไฟเลี้ยง ซี พี ยู ครับ แล้วก็เสียบสายต่างๆให้ครบครับ เดี๋ยวการจัดสายอะไรต่างๆเนี่ยผมจะขอข้ามไปนะครับ <laughs> ถ้าผมทำให้ดูเนี่ยเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับ ผมก็เลยจะขอเสียบแค่สายหลักๆ ให้เพื่อนๆดูนะครับ แบบนี้นะครับ สาย ซี พี ยู สายเมนบอร์ดนะครับ แล้วก็สายการ์ดจอนะครับ สายไฟเลี้ยงต่างๆนะครับ นี่ สิบสี่ พิน แล้วก็เสียบให้ครบนะครับ ใช้เส้นเดียวก็ได้นะครับ เส้นเดียวที่มันแบ่งออกเป็นสองหัวแบบนี้นะครับ นี่ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ สำหรับการเสียบสายต่างๆ เข้าตัวเมนบอร์ดนะครับออกมาหน้าตามันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ สายมันค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับ พวกสายไฟอะไรต่างๆ นี่ครับ อันนี้ก็คือประกอบเสร็จแล้วนะครับ ก็จัดส่งจัดสายอะไรเรียบร้อยครับ อันนี้ก็เปิดเครื่องออกมาให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ก็สวยนะครับ มีไฟ อาร์ จี บี ด้วยนะครับ สำหรับตัวชุดน้ำนะครับ แล้วก็ไฟแรมจะเป็นสีแดงนะครับ สุดท้ายนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสรุปราคาทั้งหมดให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ ว่าผมเนี่ยจัดเซตนี้ไปทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ ก็จะเริ่มจาก สอง ชิ้นแรกนะครับที่ผมซื้อมาเนาะก็คือจะเป็นตัว ซี พี ยู บวกเมนบอร์ดนะครับ สอง ชิ้นนี้ผมก็ได้มาในราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับสำหรับ สอง ชิ้นนี้ ส่วนแรมนะครับแรมตัวเนี้ยจะเป็นตัว แอล อี ดี นะครับจะไม่ใช่ อาร์ จี บี เนาะมันก็เลยจะถูกหน่อยนะครับผมก็ได้มาในราคาที่ สองพัน บาทนะครับแล้วก็ power supply ครับเป็น เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ ตัวนี้ก็ได้มาที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ครับชุดน้ำนะครับ Thermaltake สีขาวสวยๆตัวนี้นะครับก็ได้มาในราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทครับเคสนะครับเคสคอมตัวเนี้ยผมเป็นเคสมือหนึ่งนะครับก็คือตัว Brother เอ็กซ์ ห้า ตัวเนี้ยผมซื้อมามือหนึ่งนะครับก็ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ครับก็ไม่ได้แพงมากนะครับสำหรับเคส ส่วนการ์ดจอนะครับ RTX สามศูนย์หกศูนย์ Ti ตัวนี้นะครับผมก็ได้มาในราคา หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับการ์ดจอเนี่ยก็ต้องหาดูดีๆนะครับเผื่อแบบไปโดนแจ็คพอตได้ตัวการ์ดขุดมาอันนี้ก็แย่เลยนะครับถ้าดีไม่ดีก็ซื้อมือหนึ่งไปเลยก็ได้ครับ ส่วนชิ้นสุดท้ายนะครับที่ผมไม่ได้ประกอบใส่ในคลิปนี้นะครับก็คือจะเป็นตัว เอส เอส ดี นะครับผมก็ใช้เป็น ห้าร้อย กิกครับตัวนี้ผมก็ได้มาในราคาที่ หนึ่งพัน บาทนะครับเดี๋ยวผมจะเอามาใส่ที่หลังเนาะเพราะว่ามันมาส่งไม่ทันนั่นเองครับราคาทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับเซตที่ผมประกอบนะรวมทั้งหมดแล้วนะครับมันก็จะอยู่ที่ สามหมื่นสามพันสองร้อยสี่สิบ บาทนะครับสำหรับคอมเซตเทพๆชุดนี้นะครับก็ใช้เล่นเกมยาวๆครับสำหรับคอมเซตนี้เพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกด
Okay.
Subscribe ช่องของผมครับทั้งในตัว YouTube นะครับแล้วก็ใน Facebook ทั้ง สอง ช่องทางเลยนะครับเดี๋ยวผมก็จะลงคอนเทนต์ที่มันน่าสนใจเนี่ยให้เพื่อนๆรับชมตลอดเลยนะครับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากครับสวัสดีครับ